มืออยู่ที่ตามืออยู่ที่ตา บังหน้าไว้ ไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราสองคนไม่ต้อง เออรอหมอบลงข้างล่างข้างล่างเลย อันนี้ก็ได้ทำท่านี้ไม่ก็ได้เออ ไอ้ แก้มต้องถอยไปนี่ทางขวา ฝนไปทางซ้าย ไม่งั้นโดนบัง เออ นั่นแหละเดินไปช่วงนี้เดินไปด้วยถูกแล้ว อย่ารีบเฮดิรีบเข้าดิเฮก่อนแล้วเข้า